สวัสดีครับ วันนี้ผมไมค์ The Boy นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปสัมภาษณ์ใครเดี๋ยวติดตามกันนะครับ EP 1 ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านไอออฟแล้วนะครับ
เดี๋ยวออฟอยู่หน้าบ้านออฟ
ไปพี่ไปเรียกแม่งกันตื่นยังวะ
เดี๋ยวโทรหามันก่อนเดี๋ยวโทรหามันก่อน
โทรเลยนี่นะครับหน้าบ้านเพิ่งจอดรถเสร็จเลยนี่รถซิ่งเขารถซิ่งเขาพี่ว่ามันตื่นยัง
ไม่รู้น่าจะยัง
รอดูนะครับสำหรับผมตื่นกันตั้งแต่ประมาณ8 9 โมงนี่บ่าย 2แล้วอ่ะ
ก็คือตื่นมารอตั้งแต่10 โมงแล้วอะครับฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ยท่านออฟตื่นยังเนี่ยออกมาเลยออกมาเลยโอเคโอเค
ไปครับ
ตื่นแล้วนะมันตื่นแล้วเดี๋ยวเข้าไปพร้อมกัน
มาแล้วครับ <laughs> ออกมาแล้วครับมาพูดก่อนว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายแล้วนะนี่ถ่ายแล้วนะ
โอเค
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพวกเราจะไปกันนะครับ EP 1เป็นใครติดตามนะครับเดี๋ยวรอรับชม
รอชมเลย
เจอกันครับพวกเรา The Boy
บอยไปครับไว้รับชม ตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับ
ถ่ายแล้วเหรอ
เพิ่งออกจากบ้านใช่แล้วเฮ้ย เพิ่งออกจากบ้านเลยนะครับกำลังเดินทางไป
ไปหาแขกรับเชิญเหรอ
ใช่
แล้วนี่เขากี่โมง
ก็ 3 โมงเอง
แล้วนี่กี่โมงละ
บ่าย 2:30
เฮ้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
เขาจะรออยู่วะเนี่ย
แต่คุยกันบอกจะตื่นเช้าเลย9
รอพี่รอ
โมงดูทรงแล้ว
นัด10มาบ่ายไอ้สัตว์งงเลย นัดกูทำไมวะเนี่ย
ถ้าเกิดพี่ได้ดูนะครับพี่ EP นี้ขอโทษจริงๆพี่พูดได้ง่ายๆ
และคือตอนเช้าเนี่ยคือเรานัดกันไว้เนี่ย ไอสัตว์กูตื่นมาตั้งแต่8 โมงเลยนะ พอกูดู9 โมงมองพวกมึงแค่นั้นแหละกูรู้แล้วไอสัตว์บ่ายแน่ๆวันนี้กูเลื่อนรอเลย <laughs> กูเลื่อนพี่เขารอเลย ไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ EP แรกเขาน่าจะเข้าใจแหละอย่างเราก็เมื่อวานเมื่อคืนที่คิดอะนะเขาก็ผิดแผนกันไปหลายอย่างเลยอะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
โหข้าวปลายังไม่ได้กิน
ไม่มีใครได้กินข้าวเลย
ข้าวปลายังไม่ได้กินเลย ก็ประมาณ20 นาทีใช่ป่ะออฟ
ประมาณ20 นาทีเพื่อน
20 นาทีนะครับ
ใช่
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยทีเดียวใช่ป่ะพี่
ใช่เจอกันครับ
เจอที่นู่นเลยครับ
เจอกันที่นู่นโอเคป่ะ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านพี่โบตัน
75 คาวัตนะครับ
5 คาวอส
เป็นร้านของ
พี่โบตันจัดสภาพครับ
โอเคครับเดี๋ยว
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหนจังหวัดอะไร
อยู่ตรงปทุมธานีครับ
ปทุมธานีนะครับ
อยู่ตรงข้ามตลาดนกฮูก2
ไม่ไกลนะพูดถึงอะ
อ๋อวัสดุตกได้เฉพาะทาง
ไม่ไกล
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 มัน
ครับไม่
ใช่
ก็ดีขึ้น
ไกล
ซิ่งมาขนาดนี้นะครับ
ตอนนี้ใครไม่สบายคืออากาศเปลี่ยน
เดี๋ยวยังไงหลังจากนี้
เดี๋ยวไปพบกับพี่ตัน
เดี๋ยวเราไปพบกับพี่โบตันกันดีกว่า
เดี๋ยวให้เขาเตรียมตัวแล้วก็จัดสถานที่อะไรไว้รอเขาดีกว่า
โอเค
โอเคครับไป
ไปครับ เดี๋ยวไว้เจอกันจัด สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับพวกเรา The Boy สำหรับ
The Boy
EP นี้นะครับ แขกรับเชิญของเราชื่อพี่โบตันนะครับ เจ้าของร้าน
Car Wash 75
ขอเชิญพี่ตันเข้ามานะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นให้พี่ตันแนะนำตัวก่อนเลยครับพี่แนะนำเลยครับ
โบตันนะครับถ้าเขาเรียกกันก็โบตันจัดสภาพ
ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอถามพี่ตันก่อนนะครับว่าจุดเริ่มต้นของร้านเนี้ยเอาตั้งแต่ชื่อร้านเลยพี่ว่า 75 Car Wash เนี่ย 75 คือเลขหรือว่าเป็นเลขมงคลหรือ
เลขมงคลหรือเปล่ามายังไงบ้างเนี่ยครับพี่
75คือเป็นบ้านเลขที่ที่มีบ้านเลขที่ที่ร้านคือว่าแล้วผมชอบเลขนี้ด้วยซึ่งมันเป็นบ้านเลขที่ที่มันไม่มีทับก็เลยคิดว่า
ครับ
ก็เป็นเลขเดียวๆเลย 75
เป็นเลขเดียวๆเลยก็เลยมาตั้ง
แล้วสีส้มเหรอครับพี่สีส้มนี่มีความหมายไหม
ที่เอาโครงร้านเป็นสีส้มคือเป็นสีวันเกิดด้วย
อ๋อครับเป็นสีวันเกิดของพี่เขา
อ๋อก็คือมีความหมายหมดนั่นแหละพี่
ใช่
ใช่
คือมีความหมายหมดของชีวิตเขา
ครับ
ใช่
แล้วอย่างนี้คือเริ่มมานานยังครับพี่หรือว่าแบบจุดเริ่มต้นนะพี่ต้องเตรียมตัวอะไรไหม
ร้านเพิ่งเปิดมาได้ปีกว่าๆ
แล้วพี่ตันมุ่งมาคาแคร์เลยไหมพี่ดูธุรกิจอย่างอื่นไว้ไหมครับ
ไม่ครับทำงานคาแคร์นี่คิดมาเตรียมตัวมาตั้งแต่เข้ามหาลัยใหม่ๆเพราะตอนฝึกงานที่เรียนมหาลัยก็ไปฝึกงานร้านคาแคร์ 2-3 ที่คือทำงานร้านคาแคร์อย่างเดียวเลย
อันนี้พี่ตันอายุเท่าไหร่นะครับพี่
7ครับ
27เปิดมาแล้วกี่ปีนะพี่
ปีกว่าๆ
ปีกว่า
ก็คือเหมือนเขาเริ่มประมาณ26นะครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอ่ะเราก็เริ่มได้ตลอดนะครับเพราะว่า
ใช่ ใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับอายุ27ก็ถือว่าประสบความสำเร็จยังครับพี่ถือว่าประสบ
ใช่
ประมาณ 70% ได้ครับตอนนี้เพราะว่ามันยังมีอีกหลายๆอย่างที่ยังไม่ลงตัวแต่คือว่าประกอบธุรกิจไปก็ได้แล้ว
ความสำเร็จยัง อื
มีแรงบันดาลใจคือมีใครแบบสนับสนุนป่ะพี่หรือว่าไปเห็นรายได้แบบเกี่ยวกับการล้างรถหรืออะไรจากใครเลยสนใจจะเปิดอะพี่คิดเอง
ไม่ครับ เราเป็นคนรักรถง่ายๆเลย
สนใจอยู่แล้วอ่า
อ๋อ
ครับ
คือคนชอบมองว่าร้านผมลูกน้องน้อยหรือ
ก็คือ
อืม
ว่าถ้ารถเยอะล้างไม่ทันเราตั้ง concept ไว้อย่างนี้อยู่แล้วเราจะล้างคันต่อคัน
อืม
มันจะละเอียดง่ายๆเลยคือว่าถ้ามาต้องรอ
แต่ตามจริงอ่ะถ้าคนไม่เยอะแต่เราทำเพราะความชอบของเราอะใช่ป่ะพี่มันต้องเริ่มจากความชอบอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ชอบจริงให้เราไปทำมันก็ไม่ได้
ใช่ครับ
feel ใช่ป่ะพี่อัน นี้ไม่ว่าจะน้อย
car care ที่อื่นเขามุ่งที่จะว่าลูกค้าต้องวันละ20-30คันแต่ถ้าที่ร้านเนี่ย10คันขึ้นถือว่าเยอะแล้วเพราะลูกน้องมีแค่2คน
อืม
อ๋อ
car care ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบล้างรถอย่างเดียวคือใครคนอื่นภายนอกอ่ะที่ไม่รู้ธุรกิจเนี่ยก็คิดว่าแบบล้างรถอย่างเดียวแต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดเรามีงบหรืออะไรเงี้ยมันสามารถทำอย่างอื่นในร้านด้วยได้ใช่ป่ะพี่ร้านกาแฟ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยคือเหมือนอู่ดีๆเนี่ยแหละพี่ใช่ป่ะไม่จำเป็นต้องล้างรถอย่างเดียวใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ ตอนแรกๆคนก็ไม่รู้ที่ผ่านไปผ่านมาคิดว่าเป็นร้านรถซิ่งเพราะว่าประมาณ
อ๋อ
80% ได้เลยว่าที่ร้านเนี่ย
รถซิ่งจะมีอะไรแต่เนี่ยอ่า
รถซิ่งอย่างเดียวเลยที่จะมาล้าง
แล้วเอางี้ดีกว่าโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพี่ตันกระทบไหม
เออใช่
มีผลกระทบมากไหมพี่
แบบว่ากระทบมากไหมครับเดี๋ยวพี่ตันลองอธิบายหน่อยพี่
ก็ 70%ครับเพราะว่าร้านคาแคร์อย่างเงี้ยใครไปใครมามันมากหน้าหลายตา
อืม
ไม่รู้ด้วยว่าเขาไปไหนมาด้วยใช่ไหมพี่
ช่วง ช่วงร้ายแรงร้ายแรงก็คนก็ไม่อยากไปเจอคนภายนอก
อืม
ก็เขาไม่อยากออกจากบ้านกันล้างเองบ้างหรืออะไรอย่างนี้
อืม
เอาง่ายๆอันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่มันเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมพี่เพราะว่ามันโควิดแต่มันก็มีปัญหาที่แบบจุกจิกว่าพี่แบบลูกค้าไม่พอใจหรือล้างห้องเครื่องแล้วมันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบ
ใช่ครับ ใช่
มีไหมพี่
ล้างไป
แบบมีลูกค้าเคยติเราไหมเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
สตาร์ทไม่ติดอย่างเงี้ยมีป่ะพี่
มีไหม
ถ้าล้างเครื่องไม่มีครับ
ล้าง
ไม่มีนะ
อ๋อยังไม่เคยพลาดเลยใช่ป่ะพี่
ไม่มีเลย แต่ถ้ามีลูกค้าติก็มีประมาณว่าจะแบบลูกค้าเรื่องมากหน่อย
อืม
ล้างแค่นี้ต้องการแบบให้มันมากกว่านี้
อื
อื
ประมาณนั้นซะ
ม
ม
มากกว่า
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถซิ่งเขาก็น่าจะไว้ใจเราแหละเพราะว่ารถเรามันก็แนวแบบว่ายังไงอะเป็นแบบดู
ใช่ครับ
ใช่แล้วพี่ตังเขาขับ
พี่ก็แบบ
jazz อยู่ด้วยไง
เห็นบอกว่าพี่เป็นคนสร้างกลุ่มหรือว่ายังไงนะพี่ประธานกลุ่ม
แบบว่า
อ่าเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกลุ่มดี
หรือ
อ่าเจาะลุกเรื่องกลุ่มดีกว่าของพี่ตัง
กว่า อ่า
ผมเป็นประธานกลุ่ม Snack Jack ด้วยก็คือว่าอยู่ในวงการรถซิ่งมานาน
มาแล้วกี่ปี
อ๋อ
มัน
แล้วครับพี่ประมาณ
โห7 ปีได้มั้ง
โอ้เยอะนะ7 ปี
เพราะว่าก่อนจะขับ jazz ก็มีขับ Vios มาด้วยก็เล่นรถซิ่งมาตลอดก่อนจะเล่นรถยนต์ก็มอไซค์เพราะอยู่กับแบบพวกรถมานาน
ใช่ ก็ที่พี่ตันเขาพูดไว้ว่าร้านอื่นต้องแบบคือตั้งเป้าไว้ว่าวันละ20 30คันอะไรเงี้ยแต่ร้านเนี้ยคือคนที่เข้ามาส่วนมากนะครับ
ต้องเข้าใจด้วย
จะเข้ามาเพราะว่าเครดิตพี่ตันคือเขาเป็นประธานรถอยู่แล้วคนที่เขาเข้ามาก็คือแบบเข้ามาเพราะความไว้วางใจว่าแบบฝากรถไว้กับคนที่เขาแบบเล่นรถอยู่แล้วอะไรเออชอบรถอยู่แล้วเป็นเราเราก็อุ่นใจนะถ้าแบบเราคิดจะทำรถแต่ทำกับคนที่แบบเขาเป็นอยู่แล้วเออใช่
ใช่ที่ชอบรถอยู่แล้วอ่าใช่ ใช่อุ่นใจ คือเขารู้อยู่แล้วไงว่าแบบเขาควรจะทำตรงไหนให้มัน
ผ่านมาเยอะกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เดือนเดือนหนึ่งเงี้ยพี่แบบว่าจัด
รู้อ่ะ
meeting อะไรพี่เป็นคนจัดเองไหมหรือว่ายังไงครับ
ถ้าก่อนโควิดมาเดือนหนึ่ง meeting หนึ่งครั้งครับทุกต้นเดือน
อื ม
รวมกันอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับนัด meeting
สมาชิกเยอะป่ะพี่
ถ้ารถประมาณ60คัน
อื
แต่คนอะเยอะอยู่
ม
ก็เหมือนเราเป็นหัวนำอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะพี่เป็นคนคอยจัดคอยอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ แล้ว
หรือบางปีก็อาจจะมีทำบุญกันมั่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับปีหนึ่งหนึ่งครั้งจะเป็น meeting ใหญ่ออกนอกสถานที่ไปทำบุญหรือว่าไปเที่ยว
ครับ
อืม
ซะมากกว่า
เดี๋ยว
ออกจากกลุ่มใหญ่มาอยู่กลุ่มเล็กอย่างพวกผมไหมพี่
เขาเรียกว่าอยู่ทำไมไรเฮีย
เหมือนฝากเอาชีวิตมาทิ้ง
ก็ไปด้วยกันไปด้วยกันได้
เดี๋ยวย้อนกลับไปกิจการหน่อยพี่
ครับ
เรื่องกิจการเนี่ยพี่คิดว่าพี่จะขยายให้มันใหญ่กว่านี้ไหมครับ
ขยายครับถ้าสมมุติว่าเราเคลียร์ค่าใช้จ่ายที่ว่าเราเคยทำมาตรงเนี้ยคือว่าเรายังต้องส่งเขาอยู่คือบ้านเราฐานะไม่ได้รวยก็พูดตรงๆก็คือกู้มาทำ
อืม อืม
แต่คือว่าเรากล้าลงทุนตรงนี้เพราะว่าที่มันเป็นที่ของที่บ้านเราไม่ต้องเสียค่าที่
เหมือนหนึ่งมันต้องเสี่ยงอะพี่เสี่ยงที่จะลงทุนสองก็คือยอมรับได้ไหมว่าต้องกู้มาก่อนอะแต่
ใช่ครับใช่ครับ
และคนในครอบครัว
คือมันได้แน่
เนี่ยคิดว่าไงบ้างพี่กับที่พี่สนับสนุนไหมกิจการเนี้ยเขาจะสนับสนุน
สนับสนุนไหม
สนับสนุนมากเพราะว่าปกติอยู่บ้านก็คือจะอยู่แต่กับรถไม่เช็ดก็ล้างก็รื้ออะไรอยู่เงี้ย
อ๋อ
คือปกติพี่ตั๋นเขาเป็นคนรักรถอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็คือครอบครัวเนี่ยเขาเห็นแววพี่แล้วว่ายังไงทางนี้มาได้แน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
คือแบบเราอยู่กับสิ่งที่เราชอบนะพี่เนอะมันทำอะไรก็ไม่เบื่อนะ
ใช่
ใช่มีความสุขอยู่แล้วไง
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ดีกว่าพี่ตั๋นทำอะไรมาก่อนบ้าง
ทำครับ ทำบริษัทสแตนเล่ทำไฟรถยนต์เนี่ย
อืม
อ๋อก็ไม่พ้นรถ
ก็ยังไม่พ้นรถ
ไม่
อ่
อยู่ดี
พ้นรถคือ
า
ใช่ครับ
ชีวิตพี่ตั๋นเขาจะวนเวียนอยู่กับรถอย่างเดียวเลย
ใช่
ใช่
แล้วที่เห็นที่คุยก่อนที่จะแบบว่ามานั่งคุยอะพี่เห็นพูดเรื่องน้ำยาคือยังไงครับพี่
ก็มาพักหลังที่รู้สึกว่าร้านมันอยู่ตัวแล้วอ่ะเราก็อยากหารายได้เสริมแบบว่าถ้าสมมุติว่าเจอประสบปัญหาคาแคร์จะบอกเลยว่าเราจะไปเจอประสบปัญหาพวกหน้าฝน
อ๋อ อ่าครับ
ก็คือมันไม่มีใครอยากล้างรถหรอกเราก็เลยจะหาเวลาตรงเนี้ยจะทำอะไรดีก็เลยไปทำน้ำยาเช็ดยางกับน้ำยาเช็ดสีรถขาย
อืม อืม อืม
ก็เพิ่งที่ผ่านมานี่เลยเพิ่งเปิด
ก็เหมือนเป็นอาชีพเสริมอีกหนึ่งทางได้รายได้นะพี่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำมานานยังครับพี่น้ำยาที่แบบใช้เป็นแบรนด์ตัวเองพูดว่าแบรนด์ตัวเองได้เลยป่ะพี่หรือ
ได้ครับ
ทำมานานยังพี่ไอ้อันเนี้ยแล้วไปได้ไหม
เพิ่งได้ประมาณ2-3 เดือนน้ำยาเช็ดยางขายดีมากทำมา 3-4 รอบรอบละ50
อ๋อ
แล้วตอนนี้มีขายอยู่ไหมพี่
ขวดขายหมด ตอนนี้หมดครับรอสั่งของมา
อ๋อ ก็
โหแสดง
อยู่
เดี๋
ว่าขายดีใช่ป่ะพี่
ขายดีครับขายดีมาก
ยวถ้าเกิดผลิตเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะขึ้นอินเสิร์ตให้ดูนะครับน้ำยาอุดหนุนกันได้ครับของพี่ตั๋น
อืม และผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับสมมุติถ้าอยากซื้อน้ำยารถอะไรเงี้ยไม่มั่นใจอ่ะแต่ผมว่าถ้ามาดูเครดิตก่อนอ่ะเครดิตของคนที่ขายอ่ะ
ปรึกษาได้
ใช่
ลองมา
นะครับปรึกษา
ครับ
เยี่ยมเยียนกันก่อนลองมาใช้
ได้ครับ
ผมว่า
บริการดูก่อน
น่าจะไว้วางใจนะเพราะว่าถ้าเห็นเครดิตพี่ตันอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นประธานรถหรือแบบผ่านรถมาเยอะดูจากรถเขาก็น่าจะรู้แล้วว่าแบบโอเคอะครับ
ก็ผมตั้งแต่มานั่งเนี่ยคือเห็นรถวนมาเป็น10 คันเลย
รถเยอะเหรอเข้าร้านมาล้าง
เปล่าเห็นกับรถวน
แค่
ตรงนี้นี่ตั้งอยู่ตรงที่ไหนครับพี่ของปทุม
ถนนเส้นซ่อมสร้าง
ซ่อมสร้าง
ร้านจะอยู่เยื้องๆกับตลาดนกฮูก2ครับ
ครับ
อ๋ออยู่ใกล้กันเลย
ฝากร้านหน่อยพี่
ก็
ฝากถึงลูกค้าหน่อย
ถ้าคนอยู่แถวนี้ก็แวะเข้ามาล้างรถได้ครับอาจจะช้ากว่าที่อื่นแต่ผมมั่นใจว่าออกไปดี
ครับ
ดีกว่าที่อื่นแน่นอน
แน่นอน
ครับ
เอา
แต่ส่วนใหญ่อะหน้าร้านอย่างเงี้ยป้ายมันจะไม่ได้ถึงกับใหญ่นะครับถ้าเข้ามาผมแนะนำว่าทักมาก่อนหรือว่าโทรมาติดต่อก่อนก็ได้แล้วจะได้บอกทาง
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวพวกผมจะขึ้นเบอร์กับเพจไว้ให้ข้างล่างนะครับมาอุดหนุนพี่ๆเขาด้วยนะครับรับรองเงาแน่นอนไม่ผิดหวังการันตีเลย
ให้ถูก แล้ว อนาคตคือมันต้องไปต่อครับเดี๋ยวพี่ตันเขาก็มีแผนว่าจะขยายร้านเพราะตอนนี้ก็รถเข้าได้เต็มที่กี่คันพี่ประมาณแบบ
ใช่
ถ้าสมมติว่า
ว่าพร้อมกันเลยอะ
ถ้าพร้อมกันเลยเข้าได้3 คัน
3 คันใช่ไหมพี่ 3 คันก็ขนาด
ใช่ครับ
S เลยใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมขอให้พี่ตันแบบว่าแบบกระเถิบไปให้เร็วที่สุดแล้วกันนะพี่แบบว่าได้เงินแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนกันด้วยนะครับรับรองคุ้มค่าแน่นอนไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ก็สรุปโดยรวมเลยนะครับว่าร้านนี้ที่พี่ตันเขาสร้างขึ้นมาก็สรุปเลยโดยรวมก็คือเป็นคนรักรถนะครับ
ใช่เป็นคนรักรถ
ใช่
อยู่กับรถมากกว่า
ก็คือ
ใช่
ตามคอนเซปต์เราเลยนะครับเป็นของเล่นผู้ชายที่แบบว่าสองคนนี้เขาก็รักรถอยู่แล้วก็เลยเข้ามาหาพี่คนนี้ผมก็แบบเหมือนก็ศึกษามาก่อนนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบก็ชอบรถด้วยแต่ไม่ได้เล่นแบบพวกเขาอะไรขนาดนั้นนะครับก็ยังไงเราก็ฝากพีนี้ไว้ด้วยนะครับมีใครจะพูดอะไรปะ
แต่ยังไงก็ ขอบคุณพี่ตันนะพี่เพราะว่าพี่ตันเนี่ยเขาได้เปิดโอกาสให้พวกเรามาสัมภาษณ์อยู่ที่ว่าพี่ตันก็มีแบบสนับสนุน
ใช่ ครับ
แบบว่าไม่นี่นะพี่ขอบคุณมากเลย
ก็เป็น พี่ชายเราอีกคนนึงขอบคุณมากครับผม
ใช่ขอบคุณมากนะพี่เพราะว่าแบบว่า
นี่นะครับก่อนที่ออฟจะโทรหาผมออฟมันก็โทรมาเอ้ยไม่กูได้คนแล้วนะอะไรเงี้ย
ต้องคนนี้แล้ว EP แรกอ่ะไม่ได้แล้วคนอื่นไม่ได้แล้ว
ต้องคนนี้แล้ว
แบบพี่
ต้องมาแล้วคนนี้
EP นี้ก็อยากทำให้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับว่าถ้าเราชอบอะไรเรารู้ว่าเราชอบอะไรเราลงมือทำเลยใช่ไหมพี่เรา
ครับ
ใช่ครับ
ลงมือทำเลย
อย่ารอครับอย่ารอ
อย่าไปรอโอกาสมันไม่ได้มีมาบ่อยๆครับเรารู้ว่าเราชอบอะไรเราลงมือทำเลยครับ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยขอให้พี่ตันฝากหน่อยว่าใครที่อยากจะแบบมีความคิดอยากเปิดแบบพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากลงทุนแบบพี่ สนใจธุรกิจคาแคร์
แบบพูดให้กำลังใจหรือว่าแบบ
คืออยากกล่าวไว้ก่อนว่าที่บ้านผมไม่ได้เตรียมมาให้พร้อมทุกอย่าง
ไอ้นี่
ทุกสิ่งทุกอย่างผมต้องสร้างขึ้นมาเองผมไปทำงานก่อนที่มาเป็นร้านคาแคร์ทุกวันนี้ผมไปทำงานมา5 ปีเงินเดือนผมฝากแม่หมดเลย
เหมือนเก็บใช่ป่ะพี่เริ่มจากศูนย์พูดได้เลยป่ะว่าเริ่มจากศูนย์พี่หรือว่าก็มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ ไม่จากศูนย์เพราะว่าที่ของที่บ้าน
มีพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อครับ
มีพื้นฐานอยู่แล้ว
ผมเลิกผมรู้ว่าผมชอบอะไรผมเลิกแต่งรถผมคิดว่าผมทำไม่ได้หรอกเพราะเราอยู่กับรถ
ใช่
ครับ
แต่ผมทำได้
เราคนรักรถอ่ะนะพี่เนาะ
ใช่ผมเลิกแต่งรถเพื่อที่จะเอาเงินไปเก็บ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 ไว้เพื่อที่ว่าออกจากงานมาเรามีเงินมาสร้างร้านแต่ผมก็ทำได้ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าคิดจะทำอะไรอ่ะถ้าตั้งใจอ่ะเราอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นคนเราพื้นฐานแต่ละคนชีวิตไม่เหมือนกัน
นี่นะครับฟังไว้นะครับจากปากคนที่เขาเริ่มเหมือนกันนะครับและเริ่มแล้วเขาลงมือทำจนมีทุกวันนี้นะครับใครคิดจะทำทำเลยนะครับแบบพี่ตันเนี่ยพี่ตันเริ่มตั้งแต่26เพราะว่าทุกวันนี้พี่ตันเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเองแต่เขาก็ยังล้างเองอยู่ใช่ป่ะพี่
อย่าท้อนะ ช่วงนี้ อาจจะท้อหน่อยนะ
ครับใช่ครับ
ยังล้างเองอยู่เนี่ยถ้าเราเหมือนเราประหยัดงบไปอะครับไม่ต้องจ้างคนแค่ไม่จำเป็นต้องจ้างคนลงมือทำเองเลย
แล้วเขาอยู่สุขกับเขารักเขา
ใช่
ใช่ครับ
ตั้งใจอยู่แล้ว
ใช่
เหนื่อยแต่สนุก
เนาะสนุก
ยังไงก็ฝาก EP นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้โอเคเลยไหม
ครับลาไปก่อน
โอเค
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณพี่โบตันด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไหนๆเราก็มาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราให้พี่ตันพาไปดูรถเขาดีกว่า เดี๋ยวดูรถ
ของเล่นของเล่นผู้ชาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวพาไปเดิน
ลืมไปได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวพาไปเดิน
ของดีปทุมลืมไปได้ไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแจ๊ส
ต้องดูหน่อยแล้ว
GK จะมีอะไรบ้างไป
บาย
โอเค
โอเค
นี่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาให้พี่ตันเดินแบบว่าเดินดูหน่อย
พาชมร้าน
ชม
พาชม
ชมรอบๆเนี่ยใน
รอบ
ว่าแบบ
บริเวณ
เวลารถเข้ามาไปที่จุดไหนบ้างแขกอยู่จุดไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทำกี่นาทีล้างกี่นาทีล้างกันกี่คน
นานไหมล้างกี่คน
ล้างเองไหมอะไรอย่างเงี้ยไปเดี๋ยวเราให้พี่ตันพาดูนะครับรบกวนพี่หน่อย
ครับ
ๆไป
ไปครับ
ตามมาครับ
ดูพร้อมกันเลย
ก็ถ้าเป็นรถลูกค้าเข้ามาก็จะเข้านี่ก่อนเลย
อ๋อมาที่ตรงนี้ก่อนเลย
ใช่ครับตรงนี้แล้วแขกพวกค้าก็จะ
รับรองมีห้องรับรองใช่ไหม
เข้าห้องรับรองก็การทำก็เราจะฉีดน้ำยาสลายคราบที่ล้อกับที่ซุ้มไว้ให้ทุกคัน
อันนี้คือ ปกติเอาขึ้นไปสุดเลยเหรอพี่
ไม่สุดไม่สุดแล้วแต่ความเตี้ยความสูง
ไม่ครับสำหรับคนที่รองใต้ท้อง
สำหรับอะไรนะพี่
คนที่ล้างใต้ท้อง
ล้างใต้ท้อง
อ๋อล้างใต้ท้องมีล้างใต้ท้องด้วยใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วก็สมมุติถ้าเกิดอันนี้คือคันในกรณีคันเดียวใช่ไหมพี่แล้วถ้ามา3คันอย่างเงี้ยมันจอดริมถนนรอ
ใช่ครับ ต่อนี่1คันแล้วจอดหน้าร้าน 1คัน
ตอนนี้หนึ่งคันแล้วก็น้องร้านหนึ่งคันอ๋อ
อ๋อ
จะรอได้แค่3
คือพื้นที่รับลูกค้าพอแน่นอน
พอแน่นอนครับ
และคันหนึ่งอย่างเงี้ยพี่ล้างกี่นาทีพี่รวมเสร็จ
รวมเสร็จเลย
ประมาณ 40 นาที
เลยเอารวม
ประมาณโอ้
แต่
อันนี้คือ
ถือว่าละเอียดเลยนะ
ว่า
สองคนใช่ไหมพี่
ทางคาแคร์มีห้องรับรอง
มีห้องรับรองครับแอร์เย็นเพียงเพราะ
แอร์เย็นเพลงเพราะรับรอง
มาได้เลยนะครับ
ลูกค้าถ้าเวลามาไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายก็เข้าห้องนี้นะครับเป็นห้องแอร์นะครับไว้สำหรับรอเลย
เผลอหลับอ่ะ ครับ ใช่แอร์เย็นเพลงเพราะเผลอหลับเลยแต่อย่าทำอะไรกันนะ
นี่ ไงพี่ล้างเนี่ยรถที่ล้างเสร็จแล้วเนี่ย
นี่
เงาเลยนะลองดูเนี่ย
ให้ดูคนที่รถที่ล้างเสร็จ
อันนี้ลูกค้ามาทิ้งไว้
เงามากไหนดูตำหนิอะไรดิมีตำหนิอะไรไหมเนี่ยโอ้โหดูซุ้มดิ
เดี๋ยวให้พี่ตันสำรวจไอ้นี่ต่อไปนะครับแบบว่า
มึงนี่จะไต่อย่างเดียว กูบอกมึงที่รอบแล้วว่าชื่อตันเพื่อนโอ้โห
พาเดินต่อเลยครับอันนี้คือสมมุติแบบว่าล้างฉีดน้ำเสร็จฉีดน้ำเสร็จฉีดน้ำนี่คือถูไปด้วยเลยใช่ป่ะพี่
อันนี้คือโซนล้าง ใช่ครับฉีดน้ำก่อนแล้วก็ฉีดโฟม
อ๋อแล้วราคาเนี่ยครับพี่ตันตามไซส์รถด้านหลังนี่เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับแก๊สนี่คือเล็ก
ตามป้ายเลยเนาะ
แจ๊สนี่คือเล็ก
ถ้าใหญ่หน่อยพวกแบบ พวก
แอคคอร์ดซีวิก
Accord Civic อ๋อ
จะเป็น 180ก็คือไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อย
อันนี้มอไซค์รับใช่ป่ะพี่
รับมอไซค์เยอะด้วย
รวมถึงหมวกกันน็อกด้วยใช่ไหมพี่
หมวกกันน็อกครับ ที่รับเพิ่มมาจากตอนแรกๆคือเคลือบแก้วมอไซค์เคลือบแก้วหมวกกันน็อก
ครับผม
เรารับตอนนี้แต่ว่าต้องทิ้งรถไว้อย่างเดียว
ก็คือใครไม่รีบอ่ะแต่สะอาดแน่นอนครับ
อ่า ใช
คือก่ริปแน่นอนอ่ะ
เฮ้ย
ใช่
คือคุณอย่ารีบอ่ะทำกับที่เนี่ย
รีบก็สะอาด
จะบ้ากระมัง
ไม่ก็รีบก็ล้างแป๊บงานแล้วก็ไปเลย นี่นะครับ เดี๋ยวจุดต่อไปไปดูแวะไปดูรถก่อนแวะไปดูรถ
เงา หลังจากกลับมาที่เลสวันนั้นแล้ว
ใช่
เลสเรียประชาชื่นกลับมาวันนั้นคือยังไม่ได้ล้างเลย
ใช่ ไม่ได้ล้าง
ผมถามจริง
จริงเนี่ยดูฝุ่นดิ
อ๋ออันนี้ไป
เงานะยังเงาอยู่นะ
ขอดูห้องเครื่องหน่อยดีกว่า
โอ้เดิม
อันนี้ขออนุญาตพี่ตันแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่ตันเปิดให้ดู
เผื่อแบบเพื่อนๆคนไหนจะดูเป็นแนวทางการแต่งรถอะไรอย่างนี้
อันนี้ลูกโซชักร้อยป่ะพี่
แหมไอ้ตักนั่นมันมอไซค์
เดิมๆวิ่ง240ไม่เดิม อันนี้นี่ผมว่ามันเดิมๆมันเป็นอีกสีหนึ่งไหมอ่ะพี่
เดิมๆมันจะเป็นสีดำอันนี้ไปทำสีมา
อ๋อไปทำสีมา ไฟหน้า
ไฮบริด
ไฮบริดใช่ไหมโอ้สวยนะเนี่ยแล้วมีชุดแต่งอะไรทำอะไรโชคเชิร์กอะไรอย่างเงี้ยพี่
ตัวนอก โชว์ก็เป็น
มีอะไรมั่ง
silver
อ๋อ silver
ล้อ 105X
ไปดูล้อกันมั่งดีกว่า
ดูล้อดูล้อ
ให้พี่ตังพามาดูล้อมั่ง
ดูลายล้อสวยนะเนี่ยใครแต่งหรือว่าใครมีรถสีขาวเนี่ยลองดูเป็นแนวทางได้นะการแต่งรถของพี่ตันเนี่ยแหวกแหวกเลย
clean
clean
clean clean
clean ใช่กำลังจะพูดเลย clean clean
เราไม่ต้องการให้มันเยอะเราต้องการให้มันลงตัวเฉยๆ
นี่นะครับเป็นโลโก้ของกลุ่มของพี่โบตันนะครับเหมือนรอยสะเก็ด
ปกติจะล้างรถตัวเองตลอดนะแต่คือว่าลูกค้ามันเยอะไงไม่มี
พี่ตันเขา
อ๋อ
เวลา
ก็ไปเลสบ่อยนะครับถ้าใครเจอก็ทักทายกันได้นะ
ได้ครับผมได้
ทักทายได้
ตอบได้ว่าสั้น
ตบได้เลย
เนี่ยครับก็คือหลังจากลง EP นี้ไปใครที่เจอพี่ตันหรือยังไงก็ทักได้เลยครับถ้าเกิดเขาแบบทักแล้วพี่
ทักได้
ใครเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่ตันอึ้งอ่ะก็บอกเลยว่ามาจากช่อง The Boy
บอยนะครับ
จะให้ราคาพิเศษด้วยบอกมาช่องนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พูดแล้วนะพี่ตาน
นี่แป๊บนึงฟังจากปากพี่ตันเลยนะครับพี่ตันพูดใหม่ครับ
ถ้าบอกว่ามาทักผมมาบอกว่ามาจากช่องนี้ผมมีราคาพิเศษให้
ราคาพิเศษนะครับอย่าลืมนะ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะ
บอกมาจากช่อง
ต้องมาด้วยนะ
The Boy 3 ตัวบาทแค่
The Boy
แล้วพี่ตันคิดยังไงกับการ แข่งบนถนน
หลังถนน
กับหลังถนนน่ะ
หลังถนนแบบมุมมองของพี่ตันก่อน
เรา ใช่ตันคิดว่าไง
ถ้า ในมุมมองถ้าเอาความปลอดภัยอ่ะเราต้องไปในสนามอ่ะดีกว่า
ครับ
มันมีระบบ safety มีอะไรให้ลองทุกอย่างแต่ถ้ามาแข่งบนถนนเงี้ยมันเสี่ยงต่อตัวเองเสี่ยงต่อเพื่อนร่วมทางด้วย
อืมใช่ใช่พี่
เราแนะนำให้ไปสนามกันดีกว่าครับ
เราก็สนับสนุนให้วิ่งในสนามดีกว่านะพี่นะ
ใช่
ไม่จำเป็นเนาะ
หลังถนนอ่ะมันเหมาะกับคนทั่วไปที่แบบอยากซิ่งมั่งอะไรเงี้ยทำนองนี้มากกว่า
แต่ว่าอยู่ในสนามเนี่ยก็ไปลองกันได้ไป
อืม
ครับ
test กันได้นะครับไปดูกันได้เพราะมันมีปลอดภัยจริงๆนะถูกต้อง
ใช่
เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆด้วย
ด้วย ใช่อยากรู้ว่าจับเวลากี่วิหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับไปลอง test ได้นะครับ
ไปได้ พี่ตันอธิบายหน่อยครับว่าตัวไหนที่ต้องใช้กับรถหนึ่งคันมั่ง
ถ้าของที่ทำเองจะมีตัวนี้
ถือไว้เดี๋ยว
เช็ดสีรถแต่ที่ขายดีๆคือตอนนี้หมดแล้วอ่ะมันเป็นน้ำยาเช็ดยางขายไปประมาณ300กว่าขวดแล้ว ห
หมดทุกรอบคือเอามานี่คนเอา
มดทุกรอบ
อ๋อคือ
หมด
ใช่
ต้องจอง
อันนี้เหรอพี่
ต้องจอง
ใช่ครับ
ที่ว่าทำเอง
ครับ
อ๋อนี่นะครับ
ถ้าสนใจก็ทักเพจพี่ตันมาได้เลย
คือน้ำยาตัวนี้นะครับ
ขายดีจริงนี่ตอนนี้
75 Car Wash นะครับอย่าลืมนะ
นี่ตามโลโก้นี้เลยครับ หรือว่าใน Facebook ของพี่ตันก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเราจะแปะ
Facebook ไว้ให้
แปะไว้ให้นะครับ
เพจไว้ให้
ลิงก์ อ้าวพี่เดี๋ยวไอ้แม็กพี่หายไปไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ ไอ้แม็กบินไปแล้ว
บินไปแล้ว
ไอ้แม็กบินไปแล้ว
บินเพราะอะไรอ่ะพี่
ก็
บิน ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่าไม่ถามดีกว่าโอเคถือว่าไม่ถามดีกว่าเรื่องส่วนตัวเขา
ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า
อันนี้เป็น ที่
ที่นั่งทำงานพี่ตาครับ
เบาะยังเป็นเบาะแต่งอ่ะคิดดู
อันไหนลองนั่งดิ
มันจะไม่เข้าผมไม่ได้พี่
ดูดิมันเข้าอะ
แม่
เฮ้ยสัตว์ผิดนะ
จะบ้าหรือเปล่า
เฮ้ยก็เข้าอยู่นี่หว่า
ก็ได้อยู่เลย
เนี่ยผม
ได้ได้
ตรงนี้ไปนะ
ถึงบอกเพื่อนๆไงว่าเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ทุกเมื่อถ้าเราตั้งใจครับ หรือว่าแบบว่าเอาไม่ต้องใหญ่โตอะไรอ่ะเนี่ยแค่แบบประมาณเนี้ย
ใช่
จัดโต๊ะทำงานเองอะไรเอง
สา
ถ้าเรา
เป็นเจ้าของธุรกิจ
สา
แบบ
เอง
คิดปุ๊บแล้วเราลงมือทำเลยอ่ะ
บอกแล้วใช่ไหม
ทุกคนทำได้แน่นอนผมเชื่อ
ตามใจเราเลยนะครับ
ใช่
ในแบบพื้นที่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยพี่ตันออกแบบเองหมดเลยนะ
ใช่แต่พี่ตันก็คือ
ใช่ เขาออกแบบเองหมดเลยนะ
ใช่เนี่ยคือแบบดีไซน์ดี
เขา
ถือว่า น่าเป็นตัวอย่างเลยอ่ะสำหรับเด็กวัยรุ่นอ่ะ
ใช่ใช่
บางคนเขายังกลัวโควิดอยู่เขาจะไปนั่งในห้องกัน
อ๋อ
เขาจะไปนั่งข้างนอก
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูห้องรับรองกัน
นี่นะครับไม่กว้างมากแต่ก็ผมว่าโอเคนะเพราะว่าบางร้านอย่างเงี้ยบางร้านร้านกาแฟก็ไม่มีต้องยืนรออย่างเงี้ยบางร้านอ่ะแล้วก็เป็นเก้าอี้แบบเดี่ยวๆให้นั่งภายนอกอ่ะแต่นี้เป็นห้องเลยนะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนี่สมมติลูกค้าอยู่คนเดียวก็น่าจะนอนแบบนี้ <laughs> นี่นะครับมี
ล้อเล่นนะล้อเล่นนะ
สำหรับ EP นี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับขอให้ติดตามรับชมกันด้วยนะครับยังไง EP นี้ก็ขอขอบคุณพี่ตันมากนะครับที่เป็นแขกรับเชิญ
ขอบคุณครับ
EP แรก EP เปิดของเราขอให้พี่ตันฝากถึงคนดูให้มาติดตามช่องแบบน้องๆสำหรับอย่างนี้หน่อยพี่อะไรเงี้ย
ครับก็น้องออฟได้มาติดต่อว่าจะมาเข้ามาสัมภาษณ์มาอาจจะทำรายการ YouTube ผมสนับสนุนอยู่แล้วครับคนที่ชอบเริ่มต้นคือเราถ้าเราไม่ทำเราก็อยู่ว่างๆเราสามารถไปทำอะไรไร้สาระก็ได้แต่คือเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราสามารถเติบโตขึ้นจากนี้ได้โดยที่เราไม่เป็นแต่เราก็จะทำให้มันเป็นคือ
ก็คือ
ต้องพยายามอ่ะ
กล้าทำอ่ะพี่
ครับต้องกล้าคิดกล้าทำพยายามให้มันอนาคตอ่ะมันเป็นไงไม่รู้หรอกแต่ถ้าเราตั้งใจทำผมว่ามันประสบความสำเร็จแน่นอน
พยายาม โอเค
สาธุครับพี่
มาพี่สารยังไงพวกเราลาไปก่อน
สำหรับพวกเรา The Boy บ๊ายบ
บอย
ไว้พ
าย
เจอกันปีหน้าครับ
บกันใหม่ EP หน้าครับ
เดี๋ยวผมให้พี่ตันฝากช่องทางฝากร้านฝากช่องทางติดต่อฝากร้านแล้วก็ฝากเพจฝากกลุ่มรถอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับก็ถ้าติดตาม Facebook ส่วนตัวก็โบตันจันทภาพภาษาไทยเลย
เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ
เดี๋ยวขึ้นให้ครับ
ง่ายครับ
ครับถ้า TikTok ก็ โบตัน/75 ภาษาอังกฤษ
TikTok นี่ทำเป็นแนวไหนพี่
คอนเทนต์ทั่วไปก็ลงรถด้วยครับ
บันเทิง
entertain อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะพี่
อินสตาแกรมไม่ค่อยได้เล่นแต่ถ้าจะเป็นเพจของร้านเลยจะชมเกี่ยวกับโปรแกรมการล้างก็
ก็
75 Car Wash and Racing Store ภาษาอังกฤษ
ครับ แล้วใคร อย่าลืมนะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะมาหรือว่าอยู่แถวปทุมอยากจะมาล้างรถเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้
ได้เลย
แล้วก็อย่าลืมนะครับ
ได้
พี่ตันพูดแล้วว่า
ส่วนลดส่วนลด
ส่วนลดขออีกทีพี่
บอกมาจากช่องนี้มีส่วนลดให้
โอ้ยโอเคนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์พี่
พิเศษแน่นอน
เดี๋ยวอึบไว้ก่อนเดี๋ยวอึบไว้ก่อน
โอเคเอาเป็นว่าพิเศษอะคือถ้ามาพิเศษแน่นอน
ยังไม่บอกดีกว่า ยังไม่บอกดีกว่า
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ตันแล้วก็สวัสดีครับ
พี่ตัง
พวกเราเดอะ
บอย
บอยฝากติดตามด้วยครับ